สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่เลียนครับแม่เลียนฝันดีครับเมื่อคืนนี่ฝันเห็นผีเอื้อยมาหาครับผีเอื้อยตายไปหลายปีแล้วครับ เอฟ ซี ฝันเห็นยามใดนี่มักจะแม่นครับผีเอื้อยนี่เว้าย้ำๆพูดย้ำๆนะครับ เอฟ ซี ว่าเลขตัวนี้อย่าลืมซื้อเด้อว่าซั่นครับเป็นเลขสามตัวเด้ฝันยามใดนี่เห็นเอื้อยเกี่ยวแก่กับผีเอื้อยนี่มาหานี่มักจะถูกเลขครับ เอฟ ซี แล้วก็บ้านเลขที่ของเอื้อยนี่ออกประจำว่าซั่นครับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ครับต้องมาถามเลขกับแม่เลียนคนมีเส้นฝันแม่นครับว่าผีเอื้อยมาหานี่มาบอกเลขเด็ดตัวใดเนาะไปรับชมกันครับสวัสดีครับแม่เลียนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่เรียนสวัสดีค่
จ้าหวัดดีจ้า
ครับมาติดตามแบบด่วนอีกแล้วครับ
ะ
เอฟ ซี ฝันแนวใดอีกครับคุณแม่
ฝันเห็นเอื้อย บ่ บ่ได้ฝันเห็นโดนแล้วได้ห้าหกเดือนแล้ว ความฝันเห็นเมื่อคืนนี่
ครับ ฝันเห็นเอื้อย
ฝันเห็นเอื้อย ฝันว่าเพิ่นมาบอกเลขเลยล่ะ
เอื้อยมาแต่จั่งไหนล่ะครับคุณแม่
โอ๊ย เลามาแต่ไสดอก เลาฝันว่าก็บ่คิดว่าเลาสิมาบอกเลขก็บ่คิดว่าสิอันนั้น ได้ถามได้หยังเลาใด เลาหั้นมาบอกเองเลาเมื่อคืนนี้
ครับแล้วเสียชีวิตไปแล้วบ่ครับ
โอ้ เสียไปโดนแล้ว
อืมเสียหลายปีแล้วเนาะครับเนาะ
เสียไปสามปีแล้วล่ะ
อืมครับผม
ความฝันเห็นเอื้อย
ครับ
เพิ่นย่างมากับผู้ชายผู้หนึ่งคือสิแม่นผัวเพิ่นล่ะ
อืม
เพิ่นมาสองคนเพิ่น
ครับผัวก็เสียชีวิตแล้ว
ผัวก็เสีย เสียไล่กันนั่นล่ะ
โอ้ครับๆๆ
ย่างมาเพิ่นบอกโตเลขเอาเลยได เพิ่นบอกน่ะ
ตั้งมาเว้าบอกเลยบ่ได้ถะ
ตั้งมาบอกเลยบ่ได้ว่าจั่งใดเลย เพิ่นมาบอกเอาเลย
บ่ได้มาถามข่าวถามนั่นถามนี่สิมาบอกเลขว่าซั่นน่ะบ่ครับ
บ่ มาบอกเลขเอา เพิ่น
โอ้ครับผม
ก็บ่ใครได้ปากหยังดอก เพิ่นก็เว้าตั้งแต่เรื่อง เพิ่นว่านี่เลขมันสิออกตัวนี้เด้อเพิ่นว่า
อืมนี่ล่ะเอฟ
เพิ่น
ซี มักครับ
เพิ่นบอกหกหนึ่งสี่
หกหนึ่งสี่
ลุกขึ้นมาดึกดึกว่า ให้เพิ่นเขียนไว้อยู่
ครับ
ย้านหลงไว้เพิ่นลุ ลุกปลุกพ่อเพิ่น จื่อช่วยแหน่เด้อย้านหลงย้านหลงว่าบอกเลขหกหนึ่งสี่
หกหนึ่งสี่
แม่น
ครับ
บอกตัวเดียวนี่ล่ะ บอกเพิ่นก็เล่นนั่นเล่นนี่อยู่ เพิ่นก็ย่างไปเรื่อยเรื่อยของเพิ่นนั่นล่ะ คนว่าย่างอยู่ในบ้านคนมันต้องเป็น
อืม
มีแต่บ้านเก่าเก่าดอกบ้าน มันบ่แม่นบ้าน อันนี้ปูนบ้านหยัง มันเป็นบ้านไม้บ้านเขามุงหญ้าแหน่ มุงสังกะสีแหน่ แอ้มผาแหน่
โอ้ครับ
เพิ่นไปอยู่นั่น ในหมู่บ้าน
นั่นล่ะครับหมู่บ้านผีครับแม่เรียนครับ เพราะเพราะว่าตามที่บ่าวแอมเลาะทุ่งไปสอบถามความฝันนี่เขาฝันเห็นเกี่ยวแก่กับนรกในสวรรค์นี่คันถ้าฝันเห็นเกี่ยวกับผีนี่มักจะมีหมู่หมู่บ้านผีมานำเดะครับเป็น
นั่นล่ะ แม่นอยู่
บ้านมุงหญ้าคาว่าซั่นครับ
มุง มุงหญ้าสมัยแต่เก่าแล้วก็แอ้มผา
ครับ
เป็นเรือนโบราณเรือนไม้นี่ล่ะ มีแต่ละเรือนไม้เบิด บ่มีเรือนปูนคือสมัยนี้ดอก
อ๋อ
มีแต่เรือนไม้
ครับๆๆ
อันนั้นมันหั้นเป็นป่าป่าดอกบ้านเพิ่นอยู่นั่น มีป่าไม้ต้นไม้หลายหลาย เพิ่นก็ย่างนุ่งซิ่นกับเสื้อเพิ่นน่ะ
อืม
เสื้อก็เสื้อเก่าเก่าเพิ่นใส่นั่น เพิ่นมากับผัว
นั่นล่ะ
ผัวเพิ่นก็นุ่งผ้าขาสั้น
นั่นล่ะครับหมู่บ้านผีครับแม่เรียนสงสัยป่าช้าตินั่นเนาะครับเนาะ
แม่น
เดี๋ยวทันเพิ่นครับให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งก่อนนี่เห็นบ่ตัวเลขหกหนึ่งสี่นี่ครับ
หกหนึ่งสี่เพิ่นว่า
หกหนึ่งสี่ครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนนี่เนาะครับเนาะเดี๋ยวสิให้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวสอบถามแม่เลียนอีกก่อนอันเป็นจั่งใดครับความเคลื่อนไหวของอันผีนาผีตาแหกครับมาหาบ่ครับ
บ่เห็น บ่เห็นมิดอิ่มซิม
มิดอิ่มซิมเลย
มื้อคืนเห็นแต่เอื้อยแหล้ว ฝันเห็นแต่เอื้อย
อืมเอื้อยเสียไปอายุจักปีล่ะครับ
เอื้อยเสียไปนั่นเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าอุ๊ยตรงกับเลขอันผีอันนี้มาบอกตัวล่ะครับอิหยังเกาะฝันเมื่อวานนี่เกี่ยวแก่กับเทวดาเนาะใส่ชุดขาว
แม่น ฝันมื้อวานนี่เพิ่นใส่ชุดขาว
ครับ
คือจานดาวเทียมนั่นล่ะ จานบักใหญ่มันหั้นเป็นใสใสดอก เพิ่นให้นั่งในจาน แล้วก็ขึ้นไปเพิ่นว่าสิพาขึ้นไปเบิ่งสวรรค์เพิ่นว่า
ครับ
ขึ้นไปบ่ทันฮอดดอก จานดาวเทียมมันอันนั้น มันเพ ก็เลยบ่ได้ขึ้นไปบ่ฮอดเลยลงมาคือเก่า
ครับ ครับเป็นเลขสองชุดครับ เอฟ ซี มาล่าสุดมาเมื่อคืนนี่ครับหกหนึ่งสี่
โอ้ เมื่อคืนนี่ฝันคักแรง
ครับ
หกหนึ่งสี่เด้อเพิ่นว่า
อืมครับๆอ้าวหกหนึ่งสี่กับหกหนึ่งสี่เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ
หกหนึ่งสี่
เอาอายุเอื้อยห้าสิบเจ็ดปี
อายุเอื้อยเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าปี
เจ็ดสิบห้าปี
เจ็ดสิบห้าปีครับ
ฝันเห็นคนตายบ่แม่นมันสิมีศูนย์นำบ่น้อ เอาสี่ศูนย์ศูนย์สี่ก็ได้เนาะ
ศูนย์มันก็สิพ่วง บ่ต้องหรอกครับมันเป็นหลายหางครับแม่เลียนเอานี่ล่ะ
เออมันเป็นหลายหาง
เอาแต่อายุนี่ล่ะค่ะ
เอาแต่อายุนี่ล่ะครับ
แต่อายุ
กับเลขเพิ่นบอก
โอ้บอกบอกคักแรงแหล้วหกหนึ่งสี่เพิ่นว่า
กับเลขเพิ่นบอก เว้าออกมาเลยบ่ครับเทิงผัวเทิงเมียบ่ครับ
เว้าออกมาเลย เมียเพิ่น ผัวเพิ่นบ่ปาก
บ่ผัวบ่ปาก
เว้าแต่เมียคำเดียวเท่านั้นล่ะ เพิ่นก็บ่ได้ถามอิหยังอิหยังก็เพิ่นบอกแต่เลข
อืม อ้าวเพิ่นมาให้โชคใหญ่ฝันเห็นเพิ่นเคยถูกนำเพิ่นบ่ล่ะครับแม่เรียน
ฝันเห็นชุดว่างหั้นมันก็ออกในอันนั้นบ้านเลขที่แล้วก็ออกในรถมอเตอร์ไซค์เพิ่นแหล้ว
อืมบ้านเลขที่เพิ่นตัวใดครับแม่เรียนครับ
บ้านเลขที่เพิ่นมัน มันเก้าสามบ่
เก้าสามบางหั้นมันก็หกสามเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับอ้าวบ่เป็นหยังดอกครับเอาเก้าสามนำก็ได้คันถ้ามักคันถ้าบ่มักก็คันถ้าฝันเห็นเลานี่มักออกบ้านเลขที่
ออก
อ้าวเก้าบ้านเลขที่เก้าสามแล้วครับเอาเขียนลงไปอีกครับคันถ้า
ออกบ้านเลขที่
เอฟ ซี มักก็เอาเลยบ่มักก็บ่เป็นบ่หลายครับบ่หลายหางดอกให้
มันหลายหาง
เอฟ ซี มีมีตัวเลือกเนาะครับจั่งสิได้เลือกบัดถ้า เอฟ ซี เผื่อว่าฝันเกี่ยวกับเลขเก้าสามพอสิได้มั่นใจตัวนี้นำแหน่จักหน่อยเพราะว่าทีมงานบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่หาให้เพื่อเป็นแนวทางครับเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับแม่เรียน
แม่น
มันก็บ่มีไผสิรู้ว่ามันจะออกตัวใดหรอกครับทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางครับให้ฟังเบิ่งซื่อๆครับเบิ่งเพื่อเป็นอันนั้น
โอ้ก็ว่า
ถ้ามันเข้ากับเลขของเรา
ว่าฝันคักแล้วเมื่อคืนนี่
ทะเบียนรถตัวใดล่ะครับมันคันถ้ามันมักสิออกนั่นน่ะครับถ้า เอฟ ซี ถามมาอีกครับ
ของเพิ่นน่ะมัน ทะเบียนรถเพิ่นอิหยังดอกน่ะมัน จั่งใดมัน
บ่เป็นหยังค่ะ ถ้าจำบ่ได้บ่เป็นหยัง เพราะว่าบ่ได้เกี่ยวกับทะเบียนรถ
จำบ่ได้ซ้ำทะเบียนรถรถก็พู้นจอดอยู่บ้านพู้น
ครับมาบ่เป็นหยังครับเพิ่นว่าสิออกฝันเกี่ยวกับอันนี้มันสิออกก็บ่เป็นหยังเอาตัวที่เพิ่นบอกนี่ล่ะเนาะครับเพิ่นอาจสิได้
เอาตัวเพิ่นบอกนั่นล่ะ
อาจเพิ่นสิได้เลขเด็ดมาก็ได้หกหนึ่งสี่นี่
หก หนึ่งสี่
ครับ
เพิ่นว่าพ้องแต่คราวหนึ่งเพิ่นว่า ว้าย กูถูกอยู่เพิ่นว่า ถูกตัวใดล่ะ โอ้ กูถูกห้าบาทหนึ่งเพิ่นว่า
อืม
กูถูกหนึ่งสี่นั่นล่ะเพิ่นว่า
ถูกหนึ่งสี่ห้าบาท
เออ
ครับ
ถูกหนึ่งสี่เพิ่นว่าเพิ่นถูกเลขสามตัวหกหนึ่งสี่เพิ่นว่า
โอ้
กูถูกอยู่ห้าบาท กูบ่ได้ซื้อหลาย กูบ่มีเงินเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นถูกเลขสามตัวเลยหกหนึ่งสี่
หกหนึ่งสี่ครับอ้าวเอาตามนี้เนาะครับเนาะ
โอ้ยบอกซ้ำอยู่จนว่า บอกแล้วบอกอีกอยู่ย้านหลงบ่ว่า
โอ้เพิ่นเว้าย้ำๆเลยบ่ครับ
หกหนึ่งสี่เพิ่นย้ำเลย ขนาดบอกแล้วเพิ่นยังมาบอกอีก กูถูกอยู่ไดเพิ่นว่ากูถูกเลขสามตัวหกหนึ่งสี่เพิ่นว่า
ครับๆๆอืม
เพิ่นยังบอกอีกอยู่
อืม
เขาถามเพิ่นเด้ถูกบ่ล่ะยายเขาว่าพวกอยู่ในบ้านถูก
ครับ
ถูกบ่หลายดอกบ่มีเงินซื้อหลายเพิ่นว่าถูกห้าบาทเพิ่นว่า
เออ ครับ
ถูกหกหนึ่งสี่ถูกเลขสามตัวเพิ่นว่า
อืมๆๆๆๆๆครับก็ขอขอให้มา
ห่ามันออก
ขอให้มาตรงๆหกหนึ่งสี่หรือวว่าอายุห้าสิบเจ็ดปีบ้านเลขที่เก้าสาม
อายุเจ็ดสิบห้าปี
เจ็ดสิบห้า ห้าสิบเจ็ดก็กลับกันนำเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับขอบคุณครับแม่เลี้ยงครับสวัสดีคร
ขอบคุณ
จ้า หั
บ
ค่ะแม่เรือง
วัดดีจ้
ครับผมตัว
ขอบคุณ
าจ้า
เลขเด้อครับเด้อเดี๋ยวขออนุญาตให้ตัวเลขก่อนครับนี่ตัวเลขครับ
ค่ะ
หกหนึ่งสี่ก็ตัดเลนครับเลขหกหมุนลงเป็นเลขเก้านำก็ได้ครับหรือว่าอายุเจ็ดสิบห้าปีบ้านเลขที่เก้าสิบสามครับ เอ เอฟ ซี เก้าสิบสามบ้านเลขที่เก้าสิบสามด้วยครับฝันยามใดมักสิมาบ้านเลขที่ว่าซั่นครับ เอ เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ นี่ครับแคปหน้าจอไว้เลยครับตัวเลขของแม่เลียนเนาะครับเนาะฝันเห็นเอื้อยผีเอื้อยมาหามาบอกเว้าย้ำๆอยู่ว่าซั่นครับขอบคุณแม่เลียนหลายๆครับ
ย้ำแล้วย้ำอีกอยู่หั้นแหล้ว
ครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เอ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝากครับมีของดีมาฝาก เอ เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ